สวัสดีครับ วันนี้ มีลูกค้ามาติด ตัวเปิดข้างอลูมิเนียมยกท้ายนะครับ ตอนนี้ขนาด 1.9 ครับ นอนได้ 3-4 คน เป็นอลูมิเนียมมาแข็งแรงเลยครับ เนี่ยครับ ด้านหลังจะเปิดได้ให้ลมเข้า นี่ติดตั้งบนคาโนปี้ครับ ลูกค้าเราเป็นนักร้องดังนะครับ <laughs> จะเป็นบันไดสีดำนะครับผม กันสาดจะเป็นแบบ dark room นะครับ จะมีไฟ LED ข้างบน ฟูกเป็น memory foam ครับ มีแผ่นกันคอนเดนส์ แล้วก็ท้องเป็นอลูมิเนียมรังผึ้งครับ แบบเดียวกับตัวหลังคา จะเป็นผ้าไวนิล ด้านหน้า มีซิปสำหรับต่อกันสาดได้ ขอบคุณครับ